านแข่งป.4 เรียกป.4 มาอ่านแข่งเราเลย
ไม่
คนอ่านไม่มีก็มีเยอะแยะ
ป.5 ไหมคะ
พวกป.2 ป.3เรียกมา ว่าหนังสือแข่งนีน่าสู้นีน่าไม่ได้
ไม่ ดูได้ค่ะ
ได้นะพวกนั้นเยอะแยะ บ้านเราไปเรียกมาเลย
ให้หยังกินยามมื้อแลงเนาะ
มาแล้วครับมาแล้วมา
สวดสวดสวด
ปลาสลิดตำบักหุ่ง เอาใส่ข้าว
โพดโพบักโม่บักแตง
กินขึ้นมาขึ้นแล้ว
อันนี้คืออะไรจ๊ะ
ก็ปลาสลิดตำมะเร็ง
โหดพ่อโม่บอกตรุน
เอามากันนะ
เดี๋ยวเขาไปดูประกาศ
โหดพ่อโม่แต่งตัวจัดฟันบึ้มพะนะเอามาเลยเถอะเอามาเลยเถอะ
<laughs> ยามมื้อแลงกินข้าวแลงตินี่
นี่ว่า ยังไม่กินข้าวมันกินข้าวแล้ว
โอ้ยว่าสิบ่กินนี่นี่
พอแล้วไม่ต้องได้กินเดี๋ยวทำเมนูพิสดารก่อนแป๊บเดียว
เมนูอะไรอ่ะ
คุณแม่
ข้าวทอดเอากิน
ไปเอาอันมัมไข่ปลาอยู่หม่องอันในบ้านมาให้ในมันในครัว
เอาเขาเนี่ย
เอ้าข่อยสิกินผู้เดียวมันสิแซ่บเลย
แน่แน่สตาร์ทก่อนเขาดำ
สตาร์ทนี่นะกินหยัง กินหมูเหรอโค
ดำไหมพี่
กินหมูเหรอคะ กินทอดหมูเหรอจ้า มาแล้วปูกับยากินข้าวเลยจ้า
ลุงตู่ว่าออกไปให้แล้วไว้ไหนเลย
แต่คนละอย่างเลยบอก อันเดียวกันไม่ได้คนละอันเลย
มาลุงตู่มา
ที่ว่าแม่สุภาพกินมาเที่ยงไงมา
ใช่ใช่
นี่
แม่นบ่ล่ะ
แม่
คือว่าขากล่องมาสั่งแล้ว
มีคนมากินบ่นี่
ไม่มี ตั้งเพิ่งออกมาเมื่อกี้
เหรอ
หนูจะกินปลาสลิด
ยกมามาหั่นไหม
บ่
หนูจะกินปลาสลิด
ปลาสลิดในนั่งไปกินกับย่านั่งเลยค่ะ
ก็นี่ไงปลาสลิดไข่นี่ นี่เด้ปลาสลิดไข่นี่
อะไร คุณขาแกอยู่ไหนเนาะ
รบกวน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงพะนะว่าสิบ่กินดอก
น้ำ
ก็เลยเกิดอยาก
มันพืช สักขวดหนึ่ง
ว่าสิบ่กิน
พอดี
โอ้ย
ขา
ใจปูดองพะนะ
ขากล่องมีผ้าอยู่ไหนมาตั้งกับเราก่อนไม่จะเป็น
ผักขาคือว่าผักขา
เออ
แม่นผักขาอยู่บ่
ผักบ่มวนอยู่ในตู้แหม
ยังสั่นนี่
เอาบ่
ป้าต่อเสียบจัง
มาเด้อ บักพริกอยู่ไหนบักพริกหน่วยมา มื้อเช้าข้อยก็แล้วย้อนแบบนี้แหละบักพริกหน่วยนี่แหละ
มา
มาผู้ใหญ่บ้านมา
ครับสวัสดีครับคุณแม่
อืม
เอาจวดจัดฟาดบึมเนาะ
เอา พะนะพะนะ
พะนะพะนะ
เอาบักพริกหน่วยมาจ้า
อืม
นี่น่ามาไหมมากินอย่างปลาสลิดทอดเร็ว
อืม ปาด โอ้ตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บแต่มื้อนี้ แดงใจไวไหม ปาดจ้ะ
จำน้ำมันก่อน
จำน้ำ ข้าวลำน้ำกินตอนเด้อ โอ้
ปลาแดกแซ่บปากแดง
สูตรเด็ดเลยแมันบอกคุณแม่
โอเค
เอาว่าไป
เอามาจากน้อยก็ได้ดอกไม่ต้องเอามาหลายกินมาเหมือ
อาหารแรงมื้อนี้บ่มื้อนี้
อันนี้คืออาหารแรกเลยค่ะจวดจวด
อ้าว คือมีเด็กน้อยมานั่งกินน้ำมัน
เด็กน้อยมาจะใส่บุ
เด็กน้อยมาอั่นเป็นหมู่
จะมาจะใส่บุเด็กน้อยขนาด <laughs> มาเร็ว มาโพดโพเร็ว กินข้าวแล้วโพดโพเลย
พ่อหมกแต่งตัวจัดไปเบิ่งมาหน้าเอามาเลยเถอะมาเลยเถอะ
ยังไม่ปิดคลิป
ให้ปิดคลิปก่อนค่อยว่า กินตอนนี้กินไปก่อนค่ะ
ชิมก่อนชิมก่อนโอ้แต่แซ่บนะชิมก่อนครับ ปาด เบิ่งซีก็หูเลย
อันนี้ทอดให้อันดิบเนี่ย
ตอดตอดตอด ปาดจ้ะ โอ้แม่มเหรอ โอ้ยคือแซ่บ
เรียกปู่ย่ามากินข้าวด้วย
ได้กินปูดองน้ำ คือแซ่บเลย โอ้ยเด็ดเด็ด
แล้วตำมีปูดองไหม ตำมีปูดอง
ส้มตำปูดองปลาร้าแซ่บปากแดง เอา กลมกล่อมเลยอร่อย หนูกินทอดปลาไหม อร่อยนะ ทอดปลาสลิดกินกับข้าวอร่อยนะ กับคุณย่า
แล้วกินอันนี้ก่อน
ไปกินเป็นเพื่อนคุณย่าไหม
ป้า
นี่น่ากินข้าวเป็นเพื่อนคุณย่าเลยมา
มาเลยค่ะ
นั่งตรงนี้ เฮ้ย นั่งข้างคุณย่าก็ได้ ฝั่งไหนฝั่งนั้น
นี่เอาเนื้อหมูหรือเอาปลาสลิด
ให้นีน่าเป็นเพื่อนคุณย่าเลยวันนี้
เอาเนื้อหมูหรือเอาปลาสลิด ฮะ
ได้เลย นั่นเด้ มีหลานสาวมากินเป็นหมู่เลยมื้อนี้
หนูดูก้าง
เอาอันนั้นวาง กินข้าวกับปลาอร่อย ล้างมือยัง
ล้างมือก่อนนะจ๊ะ
สะอาดยัง ไปล้างมือ
ล้างมือให้สะอาด
เดินไปตรงนั้น ก๊อกน้ำ
ล้างมือตั้งแต่เสร็จแล้ว
โอ้แซ่บ เข้าท่าเลย เข้าท่าปั่นเรือ <laughs> อันนี้มาเหรอโอ้
มามา
เยอะเลยมา ปลาอำนาจมาพอดี จวดจวด
เอ้า ป่ามาใส่ว่าป่าไม่ใช่ไผ่เด้อ
มา
ฮะ
สลิดทอด
ป่าไม่ใช่ไผ่คือป่าแช่ตู้เย็น
โอ้ อยากกินน้ำเหมือนอยากกินน้ำที่แม่เอื้อนไปล่ะ
ปูกับยามาได้จ้า
เอาไปคือบ่
กับย่ามาแล้วจ้ากิน
ทำนี่ละ
อร่อยเลย
ด้วยกันนะจ้าอร่อยจ้า
เราอร่อย
พองามๆ
ตำมะเขือหน่อยเนี่ย
แซ่บเบิ่งเนี่ย
ไปคือบ่เห็นขายางโอ้ยเสร็จ
เบิ่งสีกับหูเลยว่า
แซ่บอีหลี
แซ่บปากแดง
โอ้
มาแล้ว
แม่หนูไม่ชอบอ่ะ
เสียงเขาแตกโคก
เอาหมูนี่เอาหมูหมู
จะเอาอะไรหมู
หมูหมู
หมู
โอ้ย
ผักว่าม่วน
นี่แซ่บ
แต่สิไปหาพริกมีแต่แดงเดี๋ยวไปหาเขียวก่อนต้น
บักพริกเอามากินกับตำบักหุ่งติ
ไปนั่งมาละติ
โอ้ยอย่าว่าโถย
นั่งมาหา
โอ้
รอดิ
ไปหาต้นกันเพราะว่าอยู่ต้นทางพระอีตู้อยู่
ประมาณ4 ทุ่ม กินทอดหมูเลยลูกอร่อยไหม พอได้ไหม
กินให้อิ่มเลยครับ พูดโผบักโมบักแตง
ปวดตาจังเลย
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวให้บัตรสุดท้ายก่อนจังตรวจจ้ะ
โอ้ยยากกับหลานจวดสองคน โอ้พักยังก่อน
ตักว่ามวน
เอาคือว่าเอาสตอมากินกับ
ลืม
แม่นเด้อ
เอาไว้ตรงไหนล่ะ
สตอไม่ใช่นุ่ยเอามาฝากคนไหม
ว่างอยู่โต๊ะ
เอามาให้ลุงตัว
เอามาเลยเถอะ
เอามาแล้วตัว
ไม่ผักไม่ผัก
ฟ้าตั้งฟังเสียงกำลังจวดจวดอยู่ถอดด้วงถอดด้วง
มาคนที่
สับประหลาด
กินได้จ้า อร่อยอร่อย
กินว่าเป็นพยาน
หนูกินเป็น อร่อย
อะไรนะ
อร่อย
หนูกินได้อ่ะ
ด้วงอร่อย
วายเด็กน้อยทำไมถึงกินได้ล่ะ
โอ้ยกินได้เฉยวะ
คอยว่ากินหลายดอก
ด้วงตัวเล็กหนูก็กินได้
ผัดใส่กุ้งแล้วก็แซ่บ
ใส่กุ้งสด
ใช่ใช่
ด้วงตัวเล็กหนูยังกินได้
เอาไว้ผัดใส่กุ้งดีกว่า
อร่อยอะ
แล้วก็อิ่มแล้วไม่ออกไม่ออกคอยกินมาหลายเดี๋ยวคอยอิ่มแล้วเอาปอกปอกไว้ผัดใส่กุ้งดีกว่าเนาะ
กินสองสามคำ
อยากมาสั่งอยากว่าจักเม็ด
ได้
ไม่เอาอิ่มแล้ว
ได้เราทำสามคำได้ไหมอ่ะกินสองสามคำได้ไหม
สองสามคำค่ะกินเลย
กินหมดแค่นี้
เนี่ยโอ้ออกแล้วใช่ไหมก้างระวังนะคะ
ต้องว่าเขาเรียกมื้อนี้ร้านสาวมากินน้ำแมว
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
วิธีแกะ
หนูไม่กิน
ไม่เอาเหรอเนี่ยเอา
นั่งบ่กินนะกินหมู
เขาจะกินด้วง
ด้วง
เขารอกินด้วง
หมูกับด้วง
กินส้มตำให้ดูหน่อยดิกินส้มตำเป็นไหม
แซ่บ
กินส้มตำให้ดูหน่อยดิ
ไม่เป็น
โอ้ย
กินไม่เป็นให้ยำใหม่บ่
ย่าดูดให้ไหมดูดมันจะได้เผ็ดดูดย่าดูดแล้วนะดูดออกมา
ตำนี่พยาบาลกินเป็นแล้วเด้แม่สิดูดแต่สมัยตะกี้เราดูดโอ้ยดูดแล้วตะกี้
ไม่
ซิมึงดูซิมึงดู
ดูดให้กินเลยนี่โน่ยัง
มันบ่แม่นคุณแม่สุภาพต่ำ
ได้ดูดว่าบ่เคย รุ่น
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บคนละแบบ
อยู่
เอวกันหันหน้าไปเอวกัน
โอ้ย เบิ่งนะ
เฮลมันเอกลักษณ์พ่อใหญ่แหลม
เบิ่งนะ
ทำไมเสียงใหญ่นี่หมายถึงอะไรเสียงใหญ่
<laughs> นักร้องเสียงใหญ่ <laughs> นักร้อง
เสียงใหญ่
เฮว
มันเล่นตะกี้ไงมันร้องเพลง
ผู้เฒ่าเก้าเพื่อนว่าขันเสียงใหญ่ไปตะของใหญ่
เอาอะไรเพิ่นเพิ่นเพิ่น
โอ้ยมามารีบมาไปเต้นดอกแดกดอกแดกอยู่พุ่น
อันนี่ว่าข่อยลูกชายข่อยไปวางแรงข่อยไปสัมภาษณ์เล่าว่า
ว่า
บ่มีเนี่ยแต่ละมือคือว่าไปหาเขาแต่เซเว่นเขาเซเว่นคือว่าเจ้าไปหาเอาหยังเขาไปซื่อๆพะนะไปรูปไปค้ำไปเบิ่งแล้วก็ไป เออ ไปจับอันนั้นอันนี้ซื่อๆแล้วก็บ่ซื้อพะนะ
เอาก็ยังว่าเราไปเบิ่งเด็กพ่อใหญ่แหลมนี่เราบ่ไปยังดอก
ไปเบิ่งเด็กหน่อยในหันในเซเว่น
บ่บ่บ่แวมเรามักเบิ่ง
โอ้ผู้เฒ่า
เอาโคโยตี้เขาเต้นกันสองคน
โอ้โหแต่ว่าเด็กสกลนะจวดเลยเห็นบ่
เอาใจไว้เลยนะ
จวดเลยเห็นบ่
เห็นคลิปจะมาจวด
ให้เราซองให้เราซองหา
ให้เราโจ๊กเด่นนั่น
พอได้เป็นประเด็นมาเฮ้ยพ่อใหญ่แหลมเรามักคนแล้ว
โคโยเตอร์โคโยตี้เขาจะให้เอาเงินไปยัดใส่อะไรโคโยตี้
อิ่มแล้วเหรอคะหนูอิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วค่ะ
เอาแซ่บบ่
คุณพ่อบอกว่าบักแตง
เอา
อิ่มแล้ว
เอาบักสตอมาแม่สตอ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วพอแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมื้อนึงผัดไทยกุ้งอิ่มแล้ว
เอา
ใส่กุ้งแล้วกัน
อิ่มแล้วเดี๋ยวนี้กินเมื่อไหร่
ดีให้
พัดไว้เลยคุณน่ะ
มื้อนี้ หลานสาวมากินข้าวแลงนำ
เออ
นี่แกเบิ่ง
เอานี่น่ะ
มันหน่อย
จวด
เอานี่น่ะมันยากจะปิดคลิปเลยได้ไหม
เอามาแม่
เนี่ยมันผัดบ่ได้ใจ
มานั่งข้างย่าเลย นู่นพุ่นไป เอออิ่มแล้วไปนั่งข้างย่าอ่ะ
ย่าจะปิดคลิปแล้วค่ะ
ปิดคลิปสว่าง
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกันทำมาหากินเอาจวดเอาบ่หน่อย
นั่งแล้วป้าหน่อยนั่งอยู่แล้ว
กินแล้วให้กดไลค์กดแชร์
เอาจวดเลยครับอ่ะ
เห็นไหม
เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ด้วยนะคะ
บอกด้วยบอกด้วยบอกช่องยา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามช่องอะไรอย่างเงี้ย
ครัวลำเพลิน
ครัวเราเพลินด้วยนะคะ
ของคุณ
ของคุณแม่สุภาพค่ะ
เอาโพดโพ
โพ
บักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้ม
พะนะเอามาละเถอะเอามาละเถอะ
สุดยอดจวด
บ๊ายบาย
จริงจริงจริงน้องมีน่า